และจุดสำคัญที่คนอาจจะไม่รู้ คนทำของปลอมเองก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ เราควรดูเป็นอันดับแรก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lilynakleua นะคะ เนื่องจากมี subscriber นะคะ คลิปที่แล้วเนาะที่ฝนเรียนทำรีวิวว่าไปซื้อกระเป๋าแซงเราเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะคะ ใครยังไม่ดูไปเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้นะคะ ดี เอ็ม มาถามบ้างล่ะ คอมเมนต์มาถามบ้างล่ะว่าโอเคเขาซื้อแซงมาแล้ว แล้วจะดูยังไงว่า fake ไม่ fake ก็เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวฝนเอากระเป๋า Yves Saint Laurent รุ่นยอดนิยมนะคะ แท้หรือไม่แท้มันดูยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it.
อันนี้นะคะเป็น wallet on chain ของฝนนะคะที่ซื้อมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว วันนี้ฝนจะ REVIEW ในเชิงของตัวกระเป๋าอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ดูได้อีกคลิปหนึ่งที่ฝนทำแกะกล่องเอาไว้นะคะ unboxing ว่าในกระเป๋า Yves Saint เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะกระเป๋ารุ่นนี้นะคะมีอยู่สองขนาดนะคะ ก็คือมีขนาดเก้านิ้วนะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่ฝนซื้อมา แล้วก็เป็นขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นขนาดที่เล็กกว่านี้ หลายอย่างเขามีความรูปทรงเขามองเผินๆเหมือนกัน แต่ว่า detail หลายๆอย่างเขาค่อนข้างต่างกันนะคะ ถ้าเกิดใครจะดูวันนี้เดี๋ยวฝนจะอธิบายให้ฟังทั้งสองรุ่นเลยนะคะสำหรับในส่วนของฮาร์ดแวร์นะคะ หรือว่าตัวอะไหล่ของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ก็หลักๆเราจะมีอยู่สองสีนะคะ ก็จะเป็นสีเงินแล้วก็สีทองนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ในส่วนของ chain กันเลยดีกว่านะคะ chain ของรุ่นนี้นะคะ จะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ถ้าจับแล้วจะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ จะไม่ก้องแกงนะคะทุกคน เนี่ย อืม ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยสำหรับ chain เนี่ยทั้งสองรุ่นน่ะ เจ็ดจุดห้า กับ เก้า นิ้วจะเหมือนกันก็คือจะเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ของทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถที่จะถอดสายได้ถือออกมาเป็นคลัชได้นะคะสำหรับรุ่น เก้า ข้างในจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวของ เจ็ดจุดห้า เดี๋ยวฝนจะ insert ให้ ก็คืออย่างไรก็ตามทั้งสองรุ่นสามารถที่จะเอาโซ่ออกมาได้ ถ้าเอาออกไม่ได้นี่ก็คือไม่น่าไม่ใช่ของจริงแล้วนะคะ อะไรอย่างที่สองที่ฝนอยากจะให้ดูนะคะ นั่นก็คือในส่วนของซิปนะคะ เก้า นิ้วนะคะ ซิปจะเป็นแบบนี้ แต่ในส่วนของ เจ็ดจุดห้า เนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ จะเป็นหนัง ก็คือหนังหนังเป็นยังไง ตัวซิปก็ทำหนังจากหนังตัวนั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นอะไหล่เงินแบบนี้เหมือนกับ เก้า เพราะฉะนั้นจะต้องแยกนะคะ เจ็ดจุดห้า เป็นหนังเดียวกระเป๋า เก้า จะเป็นอะไหล่แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัว โลโก้กันบ้างของตัวเก้านะคะ จะมีจุดปุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเรียบไปเลย จะไม่มีการแบบเอ่อแบบเออ วายออกมาอะไรอย่างงี้ ตัวนี้ออกมาอยู่ข้างบนทับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ก็จะเรียบๆไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มปั๊ม หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น เจ็ดจุดห้า ไม่มีนะคะ จะไม่มีตรงนี้ อันนี้คือข้อแตกต่าง นะคะสำหรับ สอง ขนาดนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ในส่วนของแพ็คนะคะ ตัวแพ็คจะมีคำว่า Saint Laurent Paris นะคะ ซึ่งจะอยู่ในขนาดที่เหมาะสมและดูสวยงามนะ ในส่วนของซิปนะ ซิปตรงนี้จริงๆ ก็มีคำว่า Saint Laurent Paris เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่น เก้า นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ตรงนี้นะคะ ก็มีคำว่า Saint Laurent Paris เหมือนกัน สอง อันนี้นะคะ ย้ำว่าต้องเป็นขนาดที่สวยงามและเหมาะสมนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าไม่มี มันต้องมีนะคะทุกคน ในส่วนของตัวปั๊มและสแตมป์นะคะ ตัวสแตมป์ของรุ่น เก้า จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ คำว่า Made in Italy ก็จะอยู่ตรงนี้ ย้ำว่าปั๊มและสแตมป์จะต้องคมชัด มองเห็น สามสิบ เซน Saint Laurent Made in France เอ้ย Made in Italy มองเห็นในระยะ หนึ่ง เมตร Saint Laurent Paris Made in Italy ต้องขนาดนี้เลยนะคะ ต้องคมชัดทุกตัวอักษร และจุดสำคัญที่คนอาจจะไม่รู้ หรือแม้กระทั่งคนทำของปลอมเองก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ ซึ่งเป็นจุดที่บอกได้เลยว่าเราควรดูเป็นอันดับแรก เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝนก็เพิ่ง discover ได้ไม่นาน แล้วก็หาอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมี ฝนไปอ่านเจอแบบในแบบในบล็อกสักสักอย่างของต่างชาตินะคะ แล้วเขาเขียนแบบเออเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันมีตรงนี้ เฮ้ยจริงเหรอแบบไม่เคยรู้เลย เพราะว่าเอาจริงอ่ะ มันอยู่แบบในจุดแบบจุดลับ เหมือนแบบอยู่ในซอกลับซอกลึกของกระเป๋า แต่ว่ากระเป๋าทุกใบต้องมี สิ่งที่ฝนบอกนั่นก็คือ serial code เอง serial code ของรุ่น เก้า เนี่ย ทุกคนนะคะ ดูตามฝนนะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนแหกจะแหกแหกปุ๊บ นางอยู่แบบข้างในแบบซอกลึกมากค่ะทุกคน ซึ่งฝนไม่สามารถที่จะแหกให้ทุกคนเห็นได้ เพราะว่าแหกไปก็ทุกคนก็ไม่เห็นอยู่ดี เดี๋ยวฝนจะ insert ภาพตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ เออ ถ่ายรูปออกมาก็ยังไม่ค่อยชัดเลย แต่มันดูออกมันเป็นตัวเลข something แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของรุ่น เจ็ดจุดห้า นะคะ ฝนได้ insert รูปให้ดู มันเป็นแบบนี้ อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรง ช่วงนี้ค่ะ ของกระเป๋า สมมติอันนี้เป็นรุ่น เจ็ดจุดห้า นะ มันจะอยู่ช่วงประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณช่วงแถบเนี้ย มันจะเป็นรหัสยาวๆนะคะ ซึ่งถ้ามองเห็นได้ง่าย แกะรหัสค่ะ แกะโค้ดออกมาค่ะ แล้วเอาไปดูว่า match กับในใบ serial card ที่เราได้มากับกล่องหรือเปล่า ถ้า match คือครบจบกระบวนการกระเป๋ารุ่นนี้ของแท้แน่นอน แต่ถ้าไม่ match ก็เอ้าหน้าชาสิจ๊ะ สรุปยังไงเนี่ย จริงหรือไม่จริง อย่ามาหลอกกันนะ ฉันดูนะ ฉันดู Lilynakleua อยู่หนึ่งที่ฝนอยากจะบอกก็คือการตัดเย็บนะ คือกระเป๋าดับแบบ Yves Saint แอล วี Chanel แน่นอนการตัดเย็บเขาต้องเรียบร้อยนะคะ มาดูสภาพแล้วรู้สึกว่าทำไมมันมี double stitching อะทำไมมีการแบบเย็บแล้วเย็บอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องดูไม่ต้องถึงขั้นดู serial อะค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เห็นปุ๊บปั๊บวางเดินไปเลยเดินหนีออกไปเลย ไม่ต้องพูดกันอีกแม่ค้าคนนั้นคือบล็อก ไอ จี Facebook Line บล็อกให้หมดนะคะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิป Catch Fake ของตัว ysl woc นะคะ ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ถึงแม้จะมีแค่ เก้า นะคะ แต่ก็มาข้อมูลพร้อมนะคะ ทั้ง เจ็ดจุดห้า และก็ เก้า ไปเลยนะคะ จุกจุกแน่นๆนะคะ รับรองค่ะ ใครดูคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะซื้อกระเป๋านะคะ ถ้าไม่ได้ซื้อแบบในช็อปเนาะไปซื้อแบบร้านหิ้วซื้อต่อแบบเป็น pre-loved มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรที่จะดูข้อมูลตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไปประกอบการตัดสินใจรับรองนะคะ ใครนำ checklist นี้นะคะ ไปทำตามค่ะ รับรองได้กระเป๋าแท้แน่นอนเลยขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและติดตามคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
The north, yeah, badass bitch. I get my light right from the source, yeah, yeah, that's it. I got my peaches out in Georgia. I get my weed from California.